โจทย์ข้อที่ สอง ของเราจะเป็นข้อที่เกี่ยวกับถนนอัศจรรย์ โอเค ข้อนี้บอกว่าเรามีจุดเชื่อมเนาะเป็นป้ายรถเมล์และเราต้องการเดินทางจากหอพัก ซึ่งหอพักเนี่ยคือป้ายรถเมล์ที่ หนึ่ง ไปยังห้องเรียน ซึ่งคือป้ายรถเมล์ที่ n และเราจะสามารถเลือกเพิ่มเส้นทางได้ โดยที่เราต้องการรู้ว่ามีกี่วิธีที่ถ้าเกิดเราเพิ่มเส้นทางแค่หนึ่งเส้น แล้วจะทำให้ระยะเวลาการที่เราเดินไปหอพักที่สั้นที่สุดมันน้อยลง ฉะนั้นข้อนี้มันก็คือการทำสิ่งที่เรียกว่า shortest path ธรรมดาเลย เอ่อ T E S T shortest path ธรรมดา เพราะอะไร เพราะถ้าเกิดน้องดู constraint ของเรา n มีค่าเป็น สามร้อย ฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้องอะ O n กำลังสอง เพื่อทำการวนหาว่า เอ่อ เราเขาบอกว่าเราสร้างเส้นเชื่อมระหว่างสอง node ได้ใช่ปะถ้าเกิดน้องทำ O n กำลังสองเพื่อสุ่ม node i เชื่อมกับ node j อันเนี้ยก็ทัน แล้วในแต่ละโลในในในแต่ละสอง node นั้นอะโอ้ยลิ้นติดอ่าง ในแต่ละสอง node นั้นอะน้องทำ shortest path โดยการใช้ breadth first search ซึ่ง breadth first search อะมันจะทำการกระจายค่าออกไปเรื่อยๆใช่ปะแล้วเราก็จะมีการแบบ mark ว่าโอเคเราต้องอัปเดต distance ไหม ซึ่งตรงเนี้ยน่ะมันก็จะประมาณได้ว่าใช้ O กำลัง n รวมทั้งหมดเนี้ยมันจะใช้ O n กำลังสามโอเค ตัวเลขมันดูน่าเกลียดมากเลย แต่ว่าพอถ้าเกิดน้องดู constraint แล้วเนี่ย น้องจะพบว่า โอเค n มันแค่ สามร้อย ซึ่ง O n กำลังสามมันทัน ฉะนั้นข้อนี้เนี่ยมันเหมือนจะมีอะไร แต่แต่มันไม่มีอะไร ก็คือน้องก็ทำ breadth first search ของน้องไป แล้วก็เช็คว่า เอ่อ edge ที่เราเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันช่วยไหม โอเค แต่เราก็อาจจะมีการ optimize นิดหน่อย เช่น เอ่อ น้องก็อาจจะดูว่าการที่เราจะลองจับคู่ i กับ j เนี่ย เพื่อทำการเพิ่มเส้นเชื่อมตรงนี้เนี่ย เราต้องดูก่อนว่า เอ่อ เส้นเชื่อมเนี้ยมันมีอยู่ในกราฟ original ไหม ถ้ากราฟ original มันมีอยู่ เราก็ไม่จำเป็นต้องไป breadth first search เพิ่ม เพราะว่าค่ามันก็คงไม่เปลี่ยน อะ มา งั้นมาที่โค้ดเราโอ้ยข้อนี้อธิบายคอนเซปต์ง่ายมาก ถ้าถ้าเกิดต้องดูข้อสามแบบคอนเซปต์มันจะสั้นกว่านี้ โอเค มา อะ แปะเข้ามา เดี๋ยวเราพี่พูดไปทำไปเลยแล้วกัน ชึบ อะ เรามีอะไรบ้าง เรามี int n เนาะ เพื่อบอกว่ามี มี node กี่ node แล้วก็มี m path พี่จะสร้าง u กับ v มาไว้เป็นตัวเก็บ แล้วก็พี่จะใช้คำว่า normal อ๋อ พี่ใช้เป็น long long ดีกว่า เอ้ย ไม่ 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 เป็น int ถูกแล้ว อะ อันนี้ normal จะเป็นค่าที่เราไม่มีการเพิ่ม age ใด ๆ ก็จะเก็บค่าไว้ตรงนี้ แล้วก็จะมี answer มาเป็นค่าที่บอกว่า เอ่อ นับว่าการที่เราเพิ่ม edge อันนี้เข้าไปเนี่ย มันช่วยไหม แต่ว่า answer นี้พี่จะใช้เป็นลองๆอืมเพราะว่าจำนวนของคำตอบมันอาจจะเยอะได้ โอเค ทีนี้อ่าพี่ต้องมีการเก็บ path ใช่ปะพี่ก็จะทำเป็นเวกเตอร์ของเวกเตอร์ int แล้วก็เป็น path สามร้อยสามโอเค อันนี้พี่ว่า answer จริงๆพี่ก็น่าจะเป็น int ได้ใช่อย่างนี้ก็แหละอืมจะเห็นว่าพี่ใช้เป็นเวกเตอร์ของเวกเตอร์ ปกติพี่จะใช้เป็นเวกเตอร์ของ list ใช่ปะโอเค ปกติพี่ใช้เป็นเวกเตอร์ของ list ของ int แต่ว่าข้อนี้เนี่ยมันมีการเอ่อ manipulate เยอะ มันนี่เอ่อเพราะว่าเราจะมีการแบบว่าเอ่อ push back แล้วก็ pop back เยอะ ตอนที่เราทำการแบบเพิ่มลด edge ซึ่งถ้าเกิดว่าน้องใช้เป็นเวกเตอร์ของ list อะมันจะไม่ทัน อืม พี่ learn it hard way คือพี่แก้ข้อนี้แบบประมาณแบบชั่วโมงหนึ่งแล้วแบบ เฮ้ยทำไมมันติด T อยู่เรื่อยเลย ก็เพราะว่าพี่ใช้เวกเตอร์ของ list ซึ่งปกติพี่ใช้อันเนี้ยแล้วมันไม่ทัน ก็ให้ใช้เป็นเวกเตอร์ของเวกเตอร์แทน เพราะว่าเวกเตอร์เนี่ยมันทำการแบบ push back pop back ได้ไวกว่า โอเค เอ่อ นอกจากตัว path ปกติพี่จะมี boolean หนึ่งก็เอามาเช็คเหมือนกันว่าเป็น boolean ที่ชื่อว่า has edge อันนี้พี่จะเก็บว่าเอ่อค่า original ของเราอะมี edge นี้อยู่ไหมสอง edge นี้เชื่อมกันไหม แล้วก็มี distance เนาะ อันนี้เอาไว้เก็บค่าในแต่ละรอบว่า distance มันไปเท่าไหร่อะพี่เสกอันนี้ก่อนดีกว่า อ่า พี่เสก depth first search ของพี่ เอ้ย breadth first search โอเค อ่า ก็ในแต่ละรอบเนาะที่เราทำการเรียกใช้ พี่ก็จะเอ่อให้ node ทุกอัน พี่จะล้างค่า node ให้มันมีค่าเป็น int max ก่อน ในแต่ละรอบที่พี่ทำการ breadth first search ใหม่ oops อะ แล้วก็พี่ก็อาจจะมีอันนี้เป็น queue ของ int มาตัวหนึ่ง ซึ่ง breadth first search อะมันการันตีอยู่แล้วว่าการที่มันแบบพยายามแตกกระจายออกไปในแต่ละรอบแล้วมันเป็น unweighted graph เนี่ย ค่าใน queue อะมันจะเรียงจากน้อยไปมากเสมอ ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องใช้ priority queue ก็ได้ใช้ queue ธรรมดาเลย ก็ตอนแรกพี่ put ใส่หมายเลขหนึ่งไปก่อน เพราะว่าเราเริ่มที่หนึ่งเสมอเนาะ แล้วก็ให้ distance หนึ่งมีค่าเป็นศูนย์หลังจากนั้นอ่าพี่ก็จะเช็คว่าตราบใดที่ queue ยังไม่ empty ปึ๊บ oops โอเค พี่ก็เอาค่า u ออกมา int u เท่ากับ q front แล้วก็ q pop แล้วก็อ่า ก็พี่อาจจะเช็คด้วยว่าถ้า distance ของ u มันน้อย เอ้ย ไม่ต้องไม่ต้อง เพราะว่า breadth first search มันกระจายไปละ ไม่ต้องไม่ต้องเช็ค distance เราไม่มี weight โอเค บอกตัวเอง เราไม่มี weight อ่ะ งั้นเราก็ทำการดูไปเลยว่า u อ่ะสามารถไปไหนได้บ้าง ก็เช็คอ่า v ที่อยู่ใน path u เนาะ แล้วก็เช็คว่าถ้าเกิดว่า distance ของ v เนี่ย มันมีค่ามากกว่าอ่า distance ของ u ตรงนี้บวกหนึ่ง พี่ก็จะทำการเสกให้ distance ของ v เป็น distance ของ u บวกหนึ่ง แล้วก็ให้อันนี้ push ค่า v เข้าไป อืมใช่ เราเราไม่มี weight บอกตัวเองว่าเราไม่มี weight นะคะ อ่ะ แล้วก็อัปเดตได้เลย แล้วก็ push เข้าไปเรื่อยๆ มันเป็น breadth first search ฉะนั้นมันก็จะกระจายไปเรื่อยๆอยู่ละโอเค มาต่อ ทีนี้อันนี้เป็น breadth first search ของเรา มาเข้าสู่ช่วงโจทย์บ้าง ก็ตอนแรกเนาะเรารับ n แล้วก็ m เข้ามาก่อน และหลังจากนั้นเราก็วนลูปทั้งหมด m ครั้ง เพื่อรับเส้นเชื่อม u กับ v เข้ามา แล้วมันก็เป็น undirected graph เพราะมันเป็นถนนเนาะ พี่ก็จะให้มันโยงว่า path u ก็จะ push back v แล้วก็ path v ก็จะ push back u แล้วก็ mark ไว้ด้วยว่าใน hash edge uv จะเท่ากับ hash edge vu เท่ากับ หนึ่ง ก็คือมาว่า สอง อันนี้มีเส้นเชื่อมนะใน original graph ของเรา อืมขั้นแรกพี่คิดก่อนเลยว่า normal ของเรามีค่าเท่าไหร่ ก็คืออันเนี้ยจะเป็นแบบ original ที่ไม่มีการเพิ่มลด edge เนาะ แล้วก็พี่ก็จะลองสุ่ม node ขึ้นมา สอง อัน ให้เป็น u แล้วกัน u เท่ากับ หนึ่ง u น้อยกว่าเท่ากับ n u บวกบวกโอเค แล้วอีกอันหนึ่งก็จะเป็น v สุ่มมาสอง node ก็ถ้า u เท่ากับเท่ากับ v หรือสองอันเนี้ยมันเชื่อมกันอยู่แล้วในตัวปกติ พี่ก็จะ continue อ๋อมีอีกวิธีหนึ่งที่เรา optimize ได้ก็คือให้ v อ่ะมันเริ่มจาก u บวกหนึ่งเลย ก็เช็คแค่ hash edge ก็พอ อ่าถ้าเกิดว่ามันไม่มี เราจะลองทำการเพิ่มเส้นเชื่อมของสองอันนี้เข้าไป พี่ก็จะให้ path u ทำการ push back v เข้าไปทำนองเดียวกัน พี่ก็จะให้ path v push back u เข้าไป และพี่ก็จะสร้าง temp มาตัวหนึ่ง ซึ่งเราก็จะไป breadth first search แล้วก็คืนค่าที่น้อยที่สุดที่หนึ่งสามารถไปถึง distance n ได้ พี่ลืมคืนค่า โอเค ตรงนี้พี่ต้อง return ด้วยว่าเอ่อ distance n กลับมาค่าที่น้อยที่สุดมันคือเท่าไหร่ ซึ่งเขาการันตีอยู่แล้วว่ามันจะมีเส้นทางเชื่อมแล้ว ฉะนั้นก็คืนค่ามาได้เลย อ่ะ ก็ถ้าเกิดว่า temp มันมีค่าน้อยกว่า normal หมายความว่าการที่เราสร้างถนนเชื่อมสองเส้นเนี้ย มันทำให้เกิดคำตอบใหม่ ก็ให้ answer บวกบวก แล้วหลังจากนั้นอะเราก็จะทำการอ่า pop path นี้ทิ้ง ก็ให้ path u pop ออกไป ปึ๊บ อ่า แล้วก็ path v pop ออกไป สุดท้ายแล้วเราก็แค่เอาค่า answer ออกไปนั่นเอง โอเค ไหนลองดูซิ อืม อะ อันนี้ตอบสามถูกต้อง แล้วก็ โอเค อันนี้ตอบสี่ก็ถูกต้องเหมือนกัน งั้นก็ ย้ายไปส่ง อ่า ถนน อ่า เต็มร้อย โอเค ตะกี้ที่พี่บอกว่า เนี่ย ถ้าเกิดว่าพี่ลองใช้เป็น list ใช่ปะแล้วพี่ส่งไป ก็ ก็จะนาน นานนิดนึง ชึบชึบชึบ โอเค นานกว่าเมื่อกี้ อะ ถ้าเป็น list เนี่ย เห็นป่าวว่ามันติด T ฉะนั้น ตรงนี้ต้องใช้เป็นเวกเตอร์ อืม แต่บางครั้งอะ เอ่อ เวกเตอร์มันก็จะกิน mem เหมือนกัน ก็อยากให้ลองว่า ถ้าเกิดว่าน้องอะติด T หรือว่าติด memory เกินแล้วไม่รู้จะทำอะไรอะ ลองเปลี่ยนตัว เอ่อ เอส ที แอล ดูว่ามันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง โอเค ข้อสองประมาณนี้ เดี๋ยวไปต่อข้อสามกัน